สวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Real Min SY นะคะ วันนี้มินจะพาทุกคนไปที่ปารีสนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปสนามบินกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่สนามบินแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกตเพื่อจะรอขึ้นเครื่องกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางในการเดินขึ้นเครื่องนะคะ วันนี้นะคะเรามีไฟล์บินในตอนเช้านะคะ ก็จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์สวยๆแบบนี้นะคะทุกคน
Liebe Fluggäste, herzlich willkommen auf diesem EasyJet-Flug jetzt startbereit nach Paris, Charles de Gaulle.
นี่นะคะ แล้วก็นั่งบนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน และตอนนี้นะคะ เครื่องก็กำลังจะเดินทางออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิวจากด้านบนให้ดูนะคะว่าจะเป็นบรรยากาศประมาณไหนค่ะ
อันนี้เราต้องเดินทางอีกประมาณเท่าไหร่2 ชั่วโมงใช่ไหมโอเค ตอนนี้กำลังแออัด เราขึ้นลำใหญ่มาก
Actually, no, because I don't carry
ลำใหญ่มากเลยเครื่องบิน
Which is good.
เราจะ
We are not allowed
ที่นั่งก็จะกว้างประมาณนี้
ประมาณดูสินะที่นั่งกว้างมากเลย ว่าจะเอาขาพาดคอไว้แล้ว เป็นประสบการณ์แรกของ EasyJet นะ เดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมา EasyJet อีก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ฟังไข่ปารีส
และในส่วนของอาหารเช้านะคะมินก็เตรียมครัวซองมาจากที่บ้านนะคะ และแล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะลงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศจากด้านบนค่ะ นี่ตอนนี้ถึงที่ปารีสแล้วนะคะ
ถึงอย่างปลอดภัยเลย
ถึงอย่างปลอดภัย วันนี้มองดูข้างนอกก็ค่อนข้างอากาศดีนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วก็ทำธุระเสร็จนะคะ เราก็จะมาเดินหาทางออกกันนะคะ นี่ในช่วงคริสต์มาสก็จะมีการตกแต่งที่สนามบินในธีมของคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ประชารู้สึกยังไงบ้างคะ
เมื่อย
<laughs> กระเป๋า เมื่อยพักกระเป๋าล้วนๆ
เมื่อยเพราะกระเป๋า
ค่ะแล้วน้องเนตชิลมาก
หนัก หนักหน่วงมาก
<laughs> แล้วน้องประชาบอกรู้สึกหนักหน่วงนะ ทุกคนเมื่อกี้คือตลกมาก เราออกทางผิด
เราทำผิดเรามาจากเบอร์ลินแล้วเราก็จะกลับเบอร์ลินอีก
ใช่ <laughs> คือต้องระวังนะคะทุกคน ก็ต้องดูทางดีๆนะ ถ้าใครมา ก็อย่ามาหลงนะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเจอคำว่า baggage นะคะ ก็เพื่อนๆก็เดินลงมาได้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ เจอทางออกสักที
โอ้
<laughs> ไม่ได้ทาง
ใช่ไหมโอ้เหนื่อยมาก
มาตลกอะ เดี๋ยวเราจะมาเดินทางเข้าเมืองปารีสกันนะคะ ที่แรกว่าจะนั่งรถบัสไปนะคะ แต่ก็เราหา station ข้างนอกรถบัสไม่เจอนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินทางไปกับ train หรือว่ารถไฟใต้ดินนะคะ นี่ข้างหน้านะคะก็จะเขียนเป็นป้ายแบบนี้เลยว่าเราจะต้องเดินทางไปทางไหนนะคะ แล้วก็เดินตามป้ายได้เลยค่ะ ในการเดินเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะ แล้วก็เดินตรงมาตามป้าย แล้วก็จะลงมาที่บันไดเลื่อนแบบนี้นะคะ ถ้าลงมานะคะ บรรยากาศด้านล่างก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วกันที่นี่กันค่ะ สภาพของทุกคนตอนนี้ก็คือ เมื่อยมาก <laughs> เมื่อเดินลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีจุดบริการของ Ticket Service นะคะ แล้วก็จะมาซื้อตั๋วเข้าเมืองปารีสนะคะ ตอนที่มินไปเนี่ยราคาตั๋วอยู่ที่ 11 ยูโร 45 เซนต์นะคะ สามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงสักทีทุกคน เหนื่อยมาก <laughs> ตอนนี้เราก็เริ่มหิวกันนะคะ ก็หาอะไรรองท้องก่อนนะคะ ส่วนป้านะคะก็พกช็อกโกแลตแบบนี้มานะคะ น่ารักมาก และตอนนี้นะคะเราเดินทางมาที่สถานีที่ชื่อว่าชัตเตเลยานนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อรถบัสกันนะคะ เพื่อจะไปโรงแรมค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแวะถ่ายรูปที่นี่สักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางไปที่ bus station นะคะ ตรงไปทางนี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ <laughs> station ที่ชื่อว่าอะไรนะ นี่พูดซิออกเสียงยังไง
ฮะ ดี
เนี่ยก็หยุดเขาสุดหน่อยก็ได้
Rivoli Pont Neuf.
นี่เราโอ้ยตายแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี รีวูลีโพเนฟ รอรถบัสอยู่นะคะเพื่อจะเข้าไปโรงแรม ตอนนี้เรากำลังรอบัส
Bus number เลยนะ
72
72
Ich muss die Nummern wiederholen.
เอาเร็วๆตอนนี้เราก็เริ่มจะหิวกันละ
ตาลายแล้วดู station ก็เบลอๆกันแล้วตอนนี้
ตาลายแล้ว มัน74นะคะ เราต้องไป72ลูก ที่เบนสวายใช่ไหม
บรรยากาศที่ระหว่างรอก็จะประมาณนี้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่โรงแรมกันค่ะ และแล้วนะคะเราก็เดินทางมาถึงที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
ซึ่งโรงแรมที่เราพักนะคะ มีชื่อว่าอุโตยตูเรเฟนะคะ
ซึ่งเราเลือกห้องพักที่มีเตียงเสริมนะคะ ที่ทางเข้านะคะก็จะมีกระจกแบบนี้นะคะ และในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำ มีกระจกนะคะ และที่สำคัญมีโถส้วมนะคะทุกคน <laughs>
Nee, was machst du da?
ทุกคนกลับมาถึงโรงแรมก็คือหิวมาก แต่เรานะคะได้เตรียมขนมมากินนะคะ ก็จะประหยัดเรื่องอาหารการกินมากขึ้นนะคะ และนี่เลยทิกทักนะคะ ชอบมาก หลังจากเราได้รองท้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารกินนะคะ เราจะเดินทางไปซื้อมาม่าค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ เราจะเดินไปซื้อมาม่านะคะ นี่เราก็เดินผ่านหอไอเฟลนะคะ แต่ก็อยู่ไกลนิดนึงนะคะ เราจะเดินตรงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราจะไปที่ Asian Mart นะคะ นี่เราจะเดินข้ามไฟแดงแล้วก็ตรงไปเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่เราจะมาเลือกซื้อมาม่ากัน <laughs>
นี่ได้มาแล้วนะคะมาม่า
โอ้โหอย่าบอกเขาสิว่ามาม่า
โอ้โห
<laughs> ถุงใบเอฟเลย
ก็ไม่ค่อยจะซื้อเยอะเท่าไหร่นะคะ คนละ2กระปุก
ถุงสองปุก
<laughs> ยั่วๆ
รู้สึกไม่อิ่ม
เดี๋ยวเราก็ไม่อิ่มนะเราตุนไว้ก่อน และนี่นะคะคือของที่เราซื้อมา ขนม กาแฟนิดหน่อย และของกินวันนี้ มาม่าเกาหลี <laughs> มาถึงฝรั่งเศส มาม่าเกาหลีจ้ากินมาม่าเกาหลี ก็มีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปกินมาม่ากัน
น้ำนี้เลย
นี่เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำแล้วก็ต้มกินมาม่ากันค่ะ
ทุกคนตอนนี้คือหิวมากลงท้องก่อน <laughs> ชิปส์ นี่เรากินชิปส์อันนี้เลยทุกคน เป็นของเกาหลี เกาหลีเกาใจนะ
แล้วนี่อ๋อนี่เป็นน้ำ
อร่อย
นี่โชว์สเต็ปเปิดกาน้ำนะคะ <laughs> ทุกคนดูเส้นมาม่าสิคะทุกคน มาถึงฝรั่งเศสกินมาม่าเกาหลีนะจ๊ะ <laughs> นี่ได้มาแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้วมาม่า เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ
ทุกคนอยากจะบอกว่า ช้อนส้อมกับ อันนี้นะ
ซื้อทีล้มละลายเลย
ซื้อทีแบบล้มละลาย <laughs> อย่างละ2 ยูโรทุกคน
เชื่อแล้วว่าต้นไม้มีค่า
<laughs> ป้าบอกเชื่อแล้วว่าต้นไม้มีค่า เราไปซื้อผิดซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ โคตรแพงเลยบอกตรง
ทุกคนอยากจะบอกว่ามาม่าแซ่บเวอร์ ตอนนี้นะคะก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมนอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
Day 2 นะคะ วันนี้ตื่นกันกี่โมง
กี่โมง
9 โมงตื่นสายมาก
5 โมงกว่าแล้วเหรอเนี่ย
ตอนเราตื่นประมาณ9เกือบ9 โมงอะ
มัน11 โมงนะ
แต่ตอนนี้11 โมงละ
โอ้โห เรียกว่าตื่นเช้า
เรียกว่ามาเที่ยวโรงแรม
มานอน เรียกว่ามานอน
โอ้ตายแล้ว
เปลี่ยนสถานที่ใหม่
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวมา vlog ให้ดูค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ในช่วงเช้าเนี่ยเราจะมาเดินหาอาหารเช้ากินก่อนนะคะ เราจะเดินไปที่เบเกอรี่นะคะ ระหว่างทางตึกก็จะ บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะซื้ออาหารเช้าที่ร้านเบเกอรี่ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Basil นะคะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ร้านนี้นะคะก็มีขายหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือว่าคุกกี้นะคะ ขนมปังต่างๆ หรือว่าครัวซองหรือว่าเบรเซลก็มีด้วยนะคะทุกคน น่ากินมาก และเราก็ได้ของที่เราอยากจะกินมาแล้วนะคะ ส่วนมีนเนี่ยก็ จะกินคุกกี้นะคะ เพราะว่าหิวนะคะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เมโทรนะคะ เมโทรเนี่ยก็จะเป็นรถไฟนะคะ ใต้ดินเราจะไปซื้อตั๋วรายวันของ tourist ที่นั่นนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเมโทรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ ticket นะคะ ตั๋วที่เราจะซื้อวันนี้นะคะ เป็นตั๋วรายวันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งที่ปารีสนะคะก็จะแบ่งทั้งหมด 5 โซนนะคะ เพื่อนๆก็ต้องศึกษาดีๆนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปเที่ยวที่สถานที่ไหนแล้วอยู่ในโซนไหนนะคะ ส่วนพวกเรานะคะซื้อแค่ไม่เกินโซนที่ 3 นะคะ ราคาอยู่ที่ 11 ยูโร 30 นะคะ ส่วนโซนอื่นก็ตามที่ขึ้นไว้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะนั่งรถไปที่ที่เที่ยวจุดเที่ยวจุดแรกของเรานะคะ นั่นก็คือ ประตูชัยนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้เดินทางมา ถึงเรียบร้อยแล้ว เราได้นั่งรถบัสสาย 52 นะคะ ก็จะมาลงตรงนี้เลย ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไฟแดงนะคะ เพื่อไปเห็นประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อเดินข้ามไฟแดงมานะคะ ก็จะมีร้านเครปแบบนี้ยืนขายอยู่นะคะ น่ากินอยู่นะว่าไม่ได้ ตอนนี้เดินมาข้างหน้าก็เห็นวิวของประตูชัยมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะถ่ายรูปสักรูปกันค่ะ แล้วเราก็เดินข้ามไฟแดงมาอีกทีนะคะ ตรงนี้เห็นชัดแจ๋วเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูค่ะ นี่เราต้องเก็บภาพไว้ทุกมุมทุกองศานะคะทุกคน <laughs> นี่มุมนี้เห็นหอไอเฟลด้วย ข้างๆก็จะมีช่างภาพมาวาดรูปนะคะ เรียงรูปไว้แบบนี้นะคะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันค่ะ บรรยากาศเมื่อเดินลงมานะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟใต้ดินกันค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะมี history นะคะ ภาพต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถมายืนอ่านได้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าบรรยากาศที่รถไฟใต้ดินนะคะ คือแบบคนเยอะมาก แบบมินตกใจมากว่า ว้าว คนแบบเยอะมากจริงๆนะคะ ช่วงเทศกาลเนี่ย นี่ระหว่างเข้านะคะ เราก็จะต้องใช้ตั๋วเนี่ย สแตมป์แบบนี้นะคะทุกคน เรานะคะจะเดินทางด้วย M1 นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสถานีรถไฟที่ชื่อว่า
Charles de Gaulle étoile.
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟเนี่ยไปลงที่สถานีที่ชื่อว่า Tuileries นะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ และน้องเนนะคะก็หิวเครปนะคะนางก็อยากกินเนาะ เราก็เลยแวะซื้อเครปกันก่อนค่ะ
อื้อหือ
อืมหอม
<laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ด้านหน้าของ Louvre Museum นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินตรงไปทางนี้เพื่อไปเช็คอินถ่ายรูปกันค่ะ ก่อนจะไปก็ขอนั่งพักก่อนนะคะ น้องก็ยังกินเครปไม่เสร็จเนาะ แล้วก็มาฟังรีวิวกันนิดนึงค่ะ <laughs>
ครัวซองที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงคะ เหมือนเบอร์ลิน
อืม ก็คุ้นๆนะ เหมือนเคยกินที่เบอร์ลิน รสชาติเดียวกัน
Wie fühlst du dich gerade?
Okay. Ich bin sehr stolz auf mich, weil ich Französisch geredet habe.
Okay, ganz
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จุดถ่ายรูปนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าของ museum นะคะ ถ้าใครอยากจะมาแวะเข้าชมนะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเวลานะคะ เราจะมาเช็คอินถ่ายรูปแค่ด้านนอกค่ะ และข้างนอกของ Louvre Museum นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยมากทุกคนของจริงคือสวยกว่าในรูปเยอะมากค่ะ แล้วคนก็ค่อนข้างเยอะนะคะวันนี้ นี้มองจากไกลๆนะคะ ก็จะเห็นวิวของชิงช้าสวรรค์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน แล้วก็ยังจะเห็นวิวของหอไอเฟลแบบนี้ด้วย สวยงามนะคะทุกคน ในส่วนของคลิปนี้นะคะ มินก็ขอจบลงด้วยภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะ เป็น EP ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ชิงช้าสวรรค์ที่เราได้ส่องเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราจะเดินทางไปที่หอไอเฟลกันนะคะ แล้วก็จะทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กที่ปารีสนะคะ เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้มินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ